อะไรนะคะพี่ปอง
สำหรับ
สบงอะไรนะคะ
สบงแปลว่าผ้านุ่ง
ภาษาบาลีว่าสบงก็คือ
สบงก็คือ อันตรวาสก
อ๋อได้อยู่
เฮ้ยผมว่า
ได้ถูกแล้วอันตรวาสก
ที่
ผ้าห่มแล้วคะ
ผ้าห่มก็เรียกว่าอะไรวะ ผ้าห่มอะไรเนี่ย
อุตรา
อันตรวาสกกับ
อุตราสังโฆ
อุตราสังโฆโอ้ยสำนี้ไม่ลบจากหัวพี่ไปแล้ว พี่จำได้อันตรวาสก
อันตรวาสโกกับอุตราสังโฆ
ยกมือขวาขึ้นครับขอมือขวาหน่อย ไปครับ
ผมผ้าเสร็จแล้วเดี๋ยวก็ไปรับศีลนะคะรับศีลสิก่อน
ไม่ได้อารมณ์นะ จับไว้ครับจับไว้
นาคมี
เชื่อพี่เป็นเณร10 ปี เป็นพระอีก20
3ท่านนะคะ
พระเขาจะนับ
เป็นนาคหมู่นะคะนาคหมู่ สำรวมค่ะ ห้ามยิ้มเห็นฟันนะคะ ต่อไป ห้ามยิ้มเห็นฟันค่ะ โอเคห้ามยิ้มเห็นฟันนะคะ ต้องสำรวม
อันนี้ไม่ต้องสวยมากเพราะว่า
ห้ามพูดเล่น
สังฆานะครับวิธีสังเกตสังฆานะครับ สังฆาก็เอาด้านที่แมงงอดออกได้นะครับ
นี่
เอาแมงงอดออก
ของท่านอยู่นี่
ของผมนี่นะคนละราคาเหรอ แบ่งชนชั้นวรรณะนะเรา เวลาการหันสังฆานะครับหันด้านที่เป็นช่องออก
เนี่ยแล้วเอาสังฆาไปพาดเอาสังฆาไปพาดแล้วก็เลอะแป้งหมดพี่ปอง
อ๋อได้ครับไม่เป็นไรว่าเดี๋ยวไหนเขาก็ปะแป้งแล้วของการ
โอเคครับ
เขาปะแป้งพระอยู่แล้ว มาทางครับนี่เคยบวช
เราเคยบวช
เนนนี่ ไอเหยียบเท้าเจ้าวาดไง
เราก็เลยต้องสึกใช่ไหม
พอดีเขาจะตั้งเจ้าวาดรูปหนึ่งแต่เขาไปเชียร์รูปหนึ่งไง เขาไปเชียร์รูปหนึ่งที่เป็นเจ้าคุณเขารูปนั้นเป็นอาจารย์เขาไง ทีนี้เขาก็นิดนึงอ่ะไม่พอใจพอดี
โอ้พระอาจารย์เก่งมากเลยนี่พับคนเดียวได้นะครับปกติต้องพับสองคน
ท่าน ว่าที่พักก่อนยกมือขึ้นสองข้างยกมือขึ้นของคนตัวหน่อยนะครับ บวชมาจะเป็นมียาบงยาบ้านะ อยากให้ยาบ้าหมดจากประเทศเราไม่ทำจริงครับ
อย่าไปแซวท่านอีก
2 เม็ดอยู่ในกระเป๋า 2 เม็ดอยู่ในกระเป๋าพี่ ทีนี้ตำรวจกวนมากเลย
อันนี้เป็นจริงครับเป็นจริงนี่ก็จะรัดอก
ก่อนจะต้มมาม่านะให้จุดธูป5 ดอกนะ
ทำไมคะ
กบปินครับ
อ๋อ นึกว่าเป็นการขอขมาไม่อย่าไปสอนพระใหม่ไม่ดีสิ
อ๋ออันนี้พระใหม่เขาไม่ฉันอยู่แล้ว
สอนพระใหม่ให้มันดีๆหน่อยไปสอนพระใหม่
ช่วงนี้อากาศร้อนเราต้องฉันอะไรที่มันเย็นๆซื้อเย็นตาโฟถวาย
อะไรนะอะไร
ช่วงนี้อากาศร้อนเราต้องฉันอะไรเย็นๆเดี๋ยวซื้อเย็นตาโฟถวาย
ถวายก่อนเพล
เราเพลไม่ทันเมื่อกี้ฉันเพลทันไหมกินข้าวทันไหมเมื่อกี้ทันนะ ไม่ทันบอกพี่นะ ถ้าไม่ทันบอกพี่เดี๋ยว
ถ้าไม่ทันบอกโยม
ไปบอกโยม พี่ยังไม่ได้เป็นพระ
เป็นเณรแล้วไงจะเป็นเณรแล้วไง
เป็นเณร ศีลก็มากกว่าเรา5 ข้อ เราก็5 ข้อ
แหมพูดเหมือนจะใส่เดี่ยวเนาะ
ไม่ได้เกิน
ศีลเราไม่เหลือสักข้อแล้ว
ฮะ
ศีลเราไม่เหลือสักข้อแล้ว
ปุตโตลูกนางสำเริง จะได้เหมือนพระสารีบุตร
โอ้ยใครเขาจะเป็นเหมือนพระบ้านนอกฉายาตาลปุตโต
โอ้พระสารีบุตรนะครับ พระโมคคัลลานะ นิมนต์ครับรอกว่าเพื่อนเดี๋ยวผลงาน
อ่ะ
เฮ้ยโทรศัพท์พี่ไหนเมื่อกี้
เยี่ยมเลยค่ะ
ถ่ายมานี่วิวนี่
คลองผ้าได้งามมากพี่ปอง
สวยไหมครับ คนนะโอ้ว่าพี่บอกพี่ฟอร์ดจะสวยไหมเนาะพระผมจีวรดีเท่าพี่ไหมเนาะ
งามค่ะ อย่าเห็นฟันค่ะอย่ายิ้มเห็นฟันค่ะ
กดดันนะเนี่ยกดดันนะเนี่ยโอ้ดูบานๆนะดู
ล่าสุดนี้จะไม่ให้พระยิ้มเห็นฟันแล้ว
รูปร่าง ของเราเรียบร้อย
ต้องสำรวมเพราะว่า
ตึง
มีสีกาเป็นเปรียญเก้าจะต้องข้อวัดต้องเป๊ะนะคะ
ถ้าเป็นตำรวจทหารกันนายร้อยอ่ะ นั้นนายพันครับนายพันคือเริ่มมีพุงแล้วไง
ไม่ได้ค่ะ
ไหนครับ
รอ
ทักติมา
นึกว่าสังกติ
ไปผมไปรายงานตัวแล้วผมทุกคนผมขอถ่ายรูปก่อน ไอ้เพื่อนๆถ่ายรูปกับนาคเร็ว ไม่ใช่นาคครับเน้นโอ้ยไปโดนอะไรมานี่
ใช่ถ่ายก่อนเลย
โอ้ยไปโดนแป้งใครนี่ อย่าบอกว่าแป้งเกลี้ยงผมนะโอ้ยาวไปครับข้างหน้าครับ ต้องไปข้างหน้าครับข้างหลังมันยาวลากขี้หมา
สวย
เรียกยาวลากขี้หมาครับ ได้ครับ
พี่ปองคลองผ้าให้พระงามมาก
งาม ที่อยู่ในศีลอยู่ในธรรมบวชนะ
เอาไหนอ่ะ เหมือนกันแบบนี้แหละ
ตรงนี้มันเยอะไปครับยาวไปไม่สวย ต้องดันเข้าไปได้นะครับอันเนี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่แหละแบบนี้มันอังสะดิ
ให้มันงามๆให้มันเสมอกัน
ไหนถูกแล้วจะมาอังสะอะไรล่ะไหนกระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย
อังสะไม่มีกระเป๋า
เอ๊ะเราเนี่ย เราเป็นพระวัดไหนเนี่ยขอเช็ค
พูดดีๆค่ะพูดกับพระดีๆค่ะ
เฮ้ยอังสะนี่มันอังสะนี่
พูดกับพระดีๆ
ผมเป็นอะไรมัดได้ครับเชื่อผม ผมขอเปลี่ยนอันนั้นได้ไหมครับอันนี้ไม่หล่อเท่าไหร่อาจารย์เอาอันนี้ ขอของอาจารย์ดีกว่า